ผมบาง ผมร่วง ผมขาด มาฟังทางนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องตาย TSM7 นะคะ ต่ายประสบปัญหาผมร่วงผมบางมานานหลายปีแล้วค่ะ จึงได้หาวิธีที่จะทำให้ผมของเราเนี่ยเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ได้มาพบตัวนี้เลยค่ะหญ้าหางม้าจากผลิตภัณฑ์ Toby ไทยแลนด์ต่ายได้ทานไปแล้วหนึ่งเดือนจึงต้องกลับมาซื้อซ้ำ เพราะว่าลูกผมขึ้นเยอะเลยค่ะทุกคน ตอนแรกต่ายก็ไม่ได้สังเกตผมของตัวเอง แต่ไปที่ร้านทำผม เขาถามว่าไปทำอะไรมา ทำไมผมขึ้นเต็มเลย เป็นอะไรที่ดีใจมากๆเลยค่ะทุกคน ต่ายจึงอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆ ลองเปิดใจทานหญ้าหางม้า เพียงวันละหนึ่งซอฟต์เจล จะช่วยลดผมร่วง ผมบาง หญ้าหางม้าเขาช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดบนหนังศีรษะ ทำให้รากผมเส้นผมแข็งแรง และกระตุ้นให้ผมเกิดใหม่ ชะลอการหลุดร่วงของผม ทำให้ผมมีน้ำหนักมากขึ้น หญ้าหางม้าตอบโจทย์คนที่มีปัญหาผมร่วงหนักมาก ผมบางกรรมพันธุ์ ลองกดสั่งที่ตะกร้าเหลืองไปทานกันดูนะคะ